คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมราชาแห่งสนามรบอย่างรถถัง Abrams ของอเมริกา ที่ว่ากันว่าเกราะหนาที่สุดในโลก ถึงต้องยอมถอดไกจากโมเดลเดิม แล้วสร้างตัวใหม่ที่ชื่อว่า M1E3 ขึ้นมา แต่ที่พีคกว่านั้นคือ บนป้องปืนของมัน ดันมีอาวุธหน้าตาคุ้นๆ อย่าง FGM148 Javelin ติดตั้งอยู่ด้วย ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ รถถังที่ยิงกระสุนหนัก 120 มิลลิเมตรได้ ดันพกเครื่องยิง missile แบบที่ทหารราบใช้เดินถือไปมาซะงั้น เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่แค่การอัปเกรดขำๆ แต่มันคือการเปลี่ยนกฎของสงครามไปตลอดกาล วันนี้เราจะมาเจาะลึกความลับที่ซ่อนอยู่ใต้เกราะเหล็กนี้กันครับ ก่อนเราจะไปดูไส้ในของมัน ผมอยากให้ทุกคนลองนึกภาพสงครามในยูเครน หรือตะวันออกกลางที่ผ่านมาดูครับ เราเห็นรถถังราคาพันล้าน ถูกทำลายด้วยโดรนราคาหลักหมื่น หรือ missile ที่ยิงออกมาจากมุมตึก กองทัพสหรัฐเห็นเรื่องนี้แล้วหนามไปถึงสันหลังเลยครับ เขาเลยตัดสินใจยกเลิกโครงการ M1A2 SEPV4 ที่ทำมาตั้งนานทิ้งไป แล้วกระโดดมาทำ M1E3 แทน เพราะอะไรน่ะเหรอ เพราะถ้าไม่เปลี่ยนตอนนี้ Abrams อาจจะกลายเป็นแค่โลงศพเหล็กที่แพงที่สุดในโลกก็ได้ครับ พร้อมจะไปดูความลับของมันหรือยังครับ เอาละครับ เรามาเจาะลึกเจ้า M1E3 Abrams กัน หน่วยข่าวกรองบอกว่ามันจะเบาลง คล่องตัวขึ้น และฉลาดขึ้นมาก แต่ประเด็นที่คนตั้งคำถามกันทั้งโลกคือทำไมต้อง Javelin พิสัยทำการที่ไกลเกินเอื้อม ปกติปืนใหญ่รถถังยิงได้ไกล 3-4 กิโลเมตรก็เก่งแล้วครับ แต่ Javelin รุ่นใหม่ยิงได้ไกลกว่านั้น และที่สำคัญคือมันเป็นระบบ Fire and Forget คือยิงแล้วรถถังวิ่งหนีได้เลย ไม่ต้องรอให้กระสุนกระทบเป้าหมายเหมือนกระสุนปืนใหญ่ครับผม Top Attack Mode หมัดเด็ดจากฟ้า นี่คือจุดที่น่ากลัวที่สุดครับ Javelin ไม่ได้ยิงตรงๆ ใส่หน้าอกรถถังที่มีเกราะหนาที่สุด แต่มันจะพุ่งขึ้นฟ้าแล้วปักหัวลงใส่หลังคารถถังศัตรู ซึ่งเป็นจุดที่เกราะบางที่สุด นึกภาพดูนะครับ ต่อให้คุณขับรถถังที่เกราะหน้าหนาแค่ไหน เจอ Javelin ปักหัวเข้าไปก็จอดทุกรายครับ การจัดการกับโดรนและเป้าหมายเคลื่อนที่ M1E3 ถูกออกแบบมาให้เชื่อมต่อกับระบบ AI ครับ การพก Javelin ไว้บนป้อมปืนทำให้มันสามารถล็อกเป้าหมายที่อยู่นอกสายตา หรือเป้าหมายที่เคลื่อนที่เร็วมากๆ ได้แม่นยำกว่าการเล็งด้วยลำกล้องปืนใหญ่แบบเดิมๆครับผม แต่ความลับที่น่าทึ่งยิ่งไปกว่านั้นคือ ระบบ Modular Integration ครับ ใน M1E3 ตัวใหม่นี้ Javelin ไม่ได้แค่เอามาแปะไว้เฉยๆนะครับ แต่มันเชื่อมเข้ากับระบบเซ็นเซอร์รอบคันรถ ลองจินตนาการดูนะครับ มีโดรนสอดแนมบินอยู่บนสนามรบ มันเจอรถถังศัตรูแอบอยู่หลังเนินเขา ซึ่งรถถังเรามองไม่เห็น ข้อมูลจะถูกส่งตรงเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของ M1E3 และพลยิงแค่กดปุ่มเดียว Javelin จะพุ่งออกไปอ้อมข้ามเขาไปปักหัวศัตรู โดยที่รถถังเราไม่ต้องเผยตัวออกมาแม้แต่นิดเดียวเลยครับ นี่มันไม่ใช่รถถังแล้วครับ แต่มันคือฐานปล่อยขีปนาวุธเคลื่อนที่ที่มีเกราะหนาที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติชัดๆครับ สรุปง่ายๆเลยครับ การที่อเมริกาเลือกติดตั้ง FGM148 Javelin บน M1E3 คือการบอกโลกว่า ยุคของการดวลปืนรถถังแบบเดิมมันจบลงแล้ว ต่อไปนี้ใครเห็นก่อนและมีอาวุธที่ฉลาดกว่าคือคนชนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ผมมีคำถามสนุกๆมาฝากทุกคนครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้าคุณเป็นคนขับรถถังฝ่ายตรงข้าม แล้วรู้ว่าข้างหน้ามี M1E3 ที่พร้อมสอยคุณจากบนฟ้าด้วย Javelin รออยู่ คุณจะเลือกสู้หรือสละรถแล้ววิ่งหนีครับ หรือใครคิดว่ามีอาวุธชนิดไหนที่พอจะแก้ทางเจ้า M1E3 นี้ได้บ้าง ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ผมรออ่านอยู่ครับ สำหรับวันนี้ช่องรู้เรื่องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ